ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวอัจฉราภรณ์ วิไลสมสกุล ผู้เข้ารับการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน ดิฉันนางสาวอัจฉราภรณ์ วิไลสมสกุล จบการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดปทุมธานี เข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 โรงเรียนบ้านน้ำริน อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 ปัจจุบันมีอายุราชการ 4 ปี 9 เดือน ภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด ชั่วโมงสอนตามตาราง กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิชาศิลปะ 12 ชั่วโมง วิชาสังคม ศาสนาและวัฒนธรรม 6 ชั่วโมง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 5 ชั่วโมง รวมทั้งสิ้น 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น รวม 16 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านการจัดการเรียนรู้ การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ดิฉันได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ หลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านน้ำริน ปรับปรุงให้เป็นปัจจุบัน โดยอิงตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะ และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ตามหลักสูตรของสถานศึกษา พุทธศักราช 2566 นักเรียนได้เรียนรู้ตามหน่วยการเรียนรู้ตรงตามวัตถุประสงค์ 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาด้วยชุดกิจกรรมที่หลากหลาย ทำให้มีความสนใจในการเรียนมากขึ้น 1.4 สร้างและหรือพัฒนาสื่อและนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ดิฉันได้ดำเนินการใช้โปรแกรมสร้างงานนำเสนอข้อมูล และใช้สื่อการเรียนรู้ผ่านช่องทาง YouTube และแอปพลิเคชันที่หลากหลาย โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนได้รับความรู้ และวิธีการเรียนรู้ที่หลากหลาย 1.5 วัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ ผู้เรียนได้รับการวัดประเมินผล โดยใช้เครื่องมือและแบบประเมินตามตัวชี้วัดอย่างมีประสิทธิภาพและน่าเชื่อถือ 1.6 ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ดิฉันได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน วิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการต่างๆ อย่างเหมาะสม เพื่อพัฒนาผู้เรียน 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ดิฉันได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ ผู้เรียนมีความสนใจและมีส่วนร่วมในการจัดทำป้ายนิเทศและผลงานต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ร่วมกัน ส่งผลให้ผู้เรียนพึงพอใจกับบรรยากาศในการเรียน 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ดิฉันได้ปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีเหมาะสมวัยของผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ดิฉันจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ข้อมูลการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ทะเบียนแสดงผลการเรียน ทำให้ผู้เรียนมีระบบข้อมูลสารสนเทศ สะดวกต่อการดำเนินงานและการนำข้อมูลของนักเรียนมาใช้ 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดิฉันได้ดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ดูแลพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด ตลอดจนออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ช่วยเหลือ แนะนำและแก้ปัญหาตามความสามารถของตนเอง ก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูและผู้เรียน 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ดิฉันได้ร่วมมือและปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งมอบหมายงานและกิจกรรมต่างๆนอกสถานศึกษา ช่วยเหลือคณะครู ประสานงาน กิจกรรมต่างๆ ตามความสามารถของตนเอง 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ดิฉันได้เข้าร่วมประชุมหมู่บ้าน แจ้งข้อมูลและรับฟังข่าวสาร เพื่อหาแนวทางร่วมกัน ป้องกัน แก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียน 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะวิชาชีพ ดิฉันได้ศึกษาและอบรมเพื่อพัฒนาทักษะผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ และอบรมเชิงปฏิบัติการ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำความรู้ความสามารถในทักษะ อบรมให้ความรู้กับคุณครูที่สนใจในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาศิลปะ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง รำวงมาตรฐาน รายวิชา นาฏศิลป์ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2566 โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้ 4 เทคนิค สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ ด้วยทักษะผู้เรียนจะต้องมีความสามารถในการจดจำท่ารำและทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย ต้องใช้ทุกส่วนของร่างกายเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกัน ซึ่งผู้เรียนมีทักษะไม่เพียงพอ จึงเป็นอุปสรรคในการเรียนการสอนรายวิชานาฏศิลป์ วัตถุประสงค์และเป้าหมาย เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะทางด้านนาฏศิลป์ ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจ มีผลการพัฒนาที่ดีขึ้น และเคลื่อนไหวร่างกายทุกส่วนให้สัมพันธ์กัน ขั้นตอนการพัฒนานวัตกรรม ดิฉันได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้ 4 เทคนิค คือ การเรียนรู้แบบวิเคราะห์วิดีโอ การเรียนรู้แบบทบทวนโดยผู้เรียน การเรียนรู้แบบร่วมมือ การเรียนรู้แบบแผนผังความคิด ขั้นตอนการดำเนินงาน ดิฉันได้จัดทำสื่อการเรียนรู้ และดำเนินกิจกรรมตามแบบแผนที่เตรียมไว้ และประเมินผู้เรียนรายบุคคล ระหว่างกิจกรรมโดยให้ผู้เรียนปฏิบัติเป็นกลุ่ม ผลลัพธ์การพัฒนา เชิงปริมาณ ผู้เรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ พัฒนาเป็นไปตามเป้าหมายที่คาดหวัง ทำให้มีผลการประเมินที่ดีขึ้นตามความสามารถและความสนใจของผู้เรียนรายบุคคล เชิงคุณภาพ ผู้เรียนทุกคนได้เข้าร่วมการพัฒนาเต็มตามศักยภาพตามความสามารถของตนเอง ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่มาร่วมประเมินในครั้งนี้ ดิฉันจะนำคำแนะนำปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ขอ